Samsung Galaxy Buds FE นะคะ หูฟังรุ่นใหม่จากทาง Samsung นะคะ รุ่นนี้เนี่ยดีไซน์สวย แล้วก็จุดเด่นนะคะ มี AI Clear Call ทำให้เสียงเวลาคุยเนี่ยชัดเจน แล้วก็มี Noise Cancelling ในการตัดเสียงรบกวนนะคะ ที่สำคัญเอาใจสายชอบลืมหูฟังนะคะ มีโหมดป้องกันการสูญหายการแจ้งเตือนต่างๆ แบบจัดเต็มมากๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ Samsung Galaxy Buds FE ตัวนี้นะคะเป็นหูฟังรุ่นใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยของทาง Samsung นะคะ รุ่นนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีจุดเด่นหลายส่วนที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นกันว่าหูฟังรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเคสที่สวยมากๆ ตัวหูฟังด้านในเนี่ยก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกัน สีที่เราได้มารีวิวเนี่ยเป็นสีขาวที่มีชื่อว่า Mystic White นะคะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งค่ะ ชื่อว่าสีกราไฟต์นะคะ จะออกสีเทาๆดำๆหน่อยนะคะ เวลาเปิดหูฟัง เปิดตัวเคสออกมานะคะ ก็จะมีตัวหูฟังอยู่ที่บริเวณด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยมีขนาดกระทัดรัดเข้ากับช่องหูเป็นอย่างดีมากๆเลย จุดเด่นในเรื่องของการดีไซน์ของตัวหูฟังของตัวนี้นะคะ ถ้าหยิบขึ้นมาดูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเขาจะมีตัวทิปที่เป็นตัวทิปยางนะคะ ที่ออกแบบออกมาเพื่อให้มันล็อกเข้ากับช่องหูแบบว่าพอดีมากๆ พอใส่ไปนะคะ ตัวทิปตัวนี้เนี่ยก็จะล็อกเข้าไปกับบริเวณหูของเราพอดีเลยทำให้เวลาใส่เนี่ยไม่หลุดแล้วก็ไม่ร่วงง่ายๆค่ะ โดยตัวทิปตัวนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นคนที่หูเล็กมากๆ แล้วใส่ไม่ค่อยถนัด อาจจะดึงออกก็ได้เพราะว่าทิปตัวนี้เป็นทิปยางนะคะ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ แต่ว่าส่วนตัวถ้าแอมแนะนำนะ ปกติแอมเป็นคนที่ช่องหูค่อนข้างเล็กมากอยู่แล้ว แต่ว่าการมีอันนี้อยู่แอมว่ามันกระชับดี แล้วก็ทำให้ใส่ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นค่ะ หูฟังรุ่นนี้นะคะ การเชื่อมต่อก็ง่ายดายตามฉบับหูฟังที่เป็น True Wireless นะคะ ก็คือพอเราเปิดเคสขึ้นมานะคะ เขาก็จะมีเมนูให้เราเชื่อมต่อ ซึ่งเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆ แล้วก็เวลาใช้งานนะคะ จะตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ ในการใช้งานหูฟังเนี่ย ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Wearable ได้เลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ไม่ใช่แค่เชื่อมต่อสะดวกแล้วนะคะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายนะคะการใช้งานอายุแบตเตอรี่เนี่ยก็ค่อนข้างยาวนานนะคะ คือถ้าเกิดว่าใช้รวมกับเคสเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 30 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าค่อนข้างนานนะ บางทีเราไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่หูฟังทุกวันใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณวันหรือว่า 2 วันนั่นเองทำให้สะดวกมากขึ้นนะคะ ทีนี้หูฟังแต่ละข้างเนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่ที่ราวๆ 8.5 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าคุณไม่เปิดโหมดที่เป็น noise cancelling นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิด noise cancelling ด้วยก็จะอยู่ที่ราวๆข้างละ 6 ชั่วโมง ซึ่งถือว่าก็นานอยู่ดีนะคะ แล้วก็หูฟังตัวนี้นะคะ สามารถแยกการใช้งานได้นะคะ จะหยิบใช้แค่หูซ้ายข้างเดียวก็ได้ หรือว่าจะหยิบใช้แค่หูขวาข้างเดียวก็ได้ค่ะ ทีนี้จุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้แอมขอแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรกในแง่ของการใช้งานด้านคุณภาพเสียง แล้วก็ความง่ายในการใช้งาน ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ AI Clear Call นะคะที่ทำให้เราคุยโทรศัพท์ได้แบบไม่มีเสียงรบกวน แล้วก็มีในส่วนของ Noise Cancelling ด้วย รวมทั้งข้อที่3นะคะจุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของช่วยป้องกันการสูญหาย แล้วก็โหมดสูญหายต่างๆนะคะที่เขาใส่มาให้ ซึ่งทำให้เราใช้งานได้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น เพราะว่าหูฟังมันเล็กนะคะ มันหายได้ง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวอย่างแรกแอมขอพูดถึงในแง่ของการใช้งานกันก่อนนะคะ ในด้านของคุณภาพเสียงของหูฟังตัวนี้ แอมมองว่าหูฟังรุ่นนี้เป็นหูฟังที่เหมาะกับการใช้ใน everyday ก็คือใช้ในทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เน้นการฟังเพลงที่มีเบสหนักมากนะคะ จะเน้นการฟังเพลงแบบเบาๆสบายๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์ต่างๆ หรือว่าในเรื่องของการเล่นเกมก็สามารถใช้ได้ค่ะ โดยถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ต้องการจะฟังเพลงแล้วก็อยากจะปรับในเรื่องของคุณภาพเสียงให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น เราสามารถเข้ามาในส่วนของ Samsung Wearable ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปปรับโหมดต่างๆ ให้เหมาะสมได้ อย่างเช่นอยากได้เบสเพิ่มขึ้น ก็อาจจะเลือกเป็นโหมดที่มีการ boost เบสเพิ่มขึ้นนะคะ อยากได้เสียงที่นุ่มหน่อย ก็เลือกเป็นโหมดที่เสียงนุ่มนวลได้นะคะ ซึ่งโหมดทั้งหมดเนี่ยจะมีมาให้เราใช้งานทั้งหมด 6 โหมดด้วยกัน ก็สามารถเลือกปรับตั้งค่าได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ปกติเนี่ยชอบเล่นเกมนะคะแล้วก็ต้องการใช้งานร่วมกับหูฟังตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีโหมด Lab อยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนการตั้งค่า ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปเปิดเป็นโหมดเกมได้นะคะ ก็จะช่วยลดในเรื่องของความหน่วงของหูฟังค่ะทำให้ภาพแล้วก็เสียงขณะที่เล่นเกมเนี่ยมันตรงกันขณะที่เราใช้งานค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอมรู้สึกชอบมากๆนะคะ ก็คือโหมดนี้ค่ะ ใช้เสียงรอบข้างขณะที่เราทำการใช้โทรศัพท์หรือว่ากำลังโทรศัพท์อยู่นะคะ ถ้าใครซื้อมาแอมอยากให้ตั้งค่าเปิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราได้ยินเสียงของเราด้วยขณะที่เราใช้งานหูฟังในการโทรศัพท์ค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ใช้เสียงดังเกินขณะที่เราใส่หูฟังอยู่ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเราเลยเนี่ยเราจะพูดเสียงดังมากๆ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยก็คงจะไม่เหมาะสมแน่นอน แนะนำว่าให้เปิดใช้งานเอาไว้เลย แล้วก็ในแง่ของการใช้งานหูฟังในการควบคุมโทรศัพท์ของเรานะคะ อย่างเช่น การเล่นแอปพลิเคชันโซเชียลหรือว่าการใช้งานร่วมกับการฟังเพลงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีโหมดให้เราเข้าไปตั้งค่าได้เลย ก็คือโหมดควบคุมการแตะนั่นเองนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าอยากตั้งค่าในส่วนไหนบ้าง อย่างเช่น แตะเพื่อให้เล่นเพลง แตะเพื่อให้หยุด อันนี้ควบคุมได้เลยนะคะ แตะ 2 ครั้งเพื่อเล่นเพลงถัดไป แตะ 3 ครั้งเพื่อเล่นเพลงก่อนหน้านะคะ เราก็สามารถเลือกเปิดใช้งานให้เหมาะสมกับความต้องการของเราได้ค่ะ ทีนี้มาถึงในเรื่องของการใช้งานด้านการคุยโทรศัพท์นะคะ หรือว่าการอัดวิดีโอกันบ้างนะคะ อย่างที่แอมบอกว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นก็คือเป็นตัว AI Clear Call นะคะ ก็ทำให้ปลายสายที่ฟังเสียงเราอยู่เนี่ยเขาได้ยินเสียงของเราได้อย่างชัดเจน ลดเสียงรบกวนหรือเสียงที่แทรกเข้ามาลงไปได้เยอะพอสมควร ซึ่งจะเหมาะสมมากๆกับเวลาที่เราจำเป็นจะต้องใช้งานหูฟังหรือว่าการคุยโทรศัพท์นอกอาคารนะคะ หรือว่าบน BTS นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ลดเสียงรบกวนลงไปเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแอมลองอัดเป็นวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นเสียงนะคะจากหูฟัง Samsung Galaxy Buds FE นะคะ ซึ่งเวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ยเขาจะมี AI Clear Call ที่ช่วยโฟกัสเสียงเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็พยายามตัดเสียงรบกวนรอบข้าง ถ้าเป็นเสียงคนคุยกันอะไรเงี้ยจะตัดได้เยอะมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงแบบดังมากๆ อย่างเช่นแบบอ่ะน้องหมาเห่าอยู่ตอนนี้อาจจะมีเข้ามาบ้าง เสียงรถยนต์อาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่ว่าก็จะน้อยลงเยอะมากๆค่ะ
อีกโหมดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือการตัดเสียงรบกวนนั่นเอง อันนี้จะเป็นการตัดเสียงรบกวนเพื่อให้ตัวเรานะคะ ได้ยินเสียงจากปลายสายอย่างชัดเจนนะคะ อย่างเช่นเวลาเราคุยโทรศัพท์ข้างนอกเนี่ย บางทีเนี่ยมันมีเสียงจากข้างนอก แทรกเข้ามาที่หูฟังของเรานะคะ เราสามารถเลือกเปิดเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราตัดเสียงรบกวนจากภายนอกแล้วเนี่ย บางทีมันจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย ก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานสักนิดนึงค่ะ แต่ต้องบอกว่าตัดเสียงรบกวนได้ดีเยี่ยมมากๆ แล้วก็เงียบมากๆเลย ถ้าใครชอบฟังเพลงก็คือได้ยินเสียงเพลงแบบชัดเจนมากๆค่ะ รวมทั้งอีกโหมดหนึ่งนะคะ ก็จะมีโหมดตัวนี้ด้วย เพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น ก็คือโหมดที่ทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างขณะที่เราใช้งานข้างนอกนะคะ บางทีเราอยู่บน BTS ใช่ไหม ถ้าเราเปิดโหมดนี้ค่ะ เราก็ยังคงได้ยินเสียงสถานีที่เราจะลงอยู่นะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงที่เรากำลังฟังไปด้วยค่ะ ทีนี้โหมดสำหรับคนขี้ลืมนะคะ เอาใจแบบสุดๆเลยอย่างแอมเนี่ยเป็นคนที่ขี้ลืมมากๆนะคะ ตัวนี้ก็ง่ายมากๆที่เราจะหาหูฟังของเราให้เจอนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชัน Samsung Wearable นะคะ เราสามารถเข้าไปในส่วนของการค้นหาหูฟังได้เลยค่ะ ซึ่งในส่วนของการค้นหาหูฟังตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำการเชื่อมต่อร่วมกับแอปพลิเคชัน SmartThings แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็น location ให้เราสามารถค้นหาได้เลยนะ แล้วก็เราสามารถให้หูฟังเนี่ยส่งเสียงออกมาได้ด้วยนะคะ สามารถให้ส่งเสียงแยกกันได้เลยระหว่างหูซ้ายหรือว่าหูขวา ซึ่งกรณีนี้เป็นกรณีที่เหมาะมากๆ สมมติว่าเราใช้หูฟังตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราเนี่ยดันลืมเก็บเข้าใส่ในเคสใช่ไหมคะ เราแยกหูฟังออกมาใช้ เราก็เก็บใส่กระเป๋าเลย ทำให้หาไม่เจอใช่ไหมคะ พอหาไม่เจอเนี่ย เราก็กดจากโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยให้เขาส่งเสียงออกมาได้เลย เพื่อให้ง่ายต่อการหามากยิ่งขึ้นแล้วก็เห็นไหมคะ พอเราเชื่อมต่อร่วมกับแอปพลิเคชัน SmartThings นะคะ ในหน้าของ Samsung Wearable เนี่ย มันจะขึ้นเป็น map เลย ซึ่ง สามารถทราบได้เลยว่า location ของอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะคะทำให้ง่ายต่อการหามากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเลือกกดเป็นโหมดนำทางได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอมอยู่ที่ location เดียวกับตัวหูฟัง ก็เลยไม่สามารถกดใช้งานตัวโหมดนำทางตัวนี้ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แอมชอบนะคะ เขาจะมีโหมดนี้ค่ะ แจ้งเตือนเมื่อทิ้งไว้หรือว่าอธิบายง่าย ๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลืมหูฟังทิ้งไว้ อย่างแอมเนี่ยเป็นคนที่ชอบวางแหมะนะคะ วางปุ๊บแล้วเราก็ลืมเดินออกไปข้างนอกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหูฟังของเราเนี่ยห่างจากตัวอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดนี้เอาไว้นะคะ เขาจะแจ้งเตือนทันทีทำให้เราไม่ลืมหูฟังนั่นเอง อย่างใครไปกินข้าวตามร้านอาหารไปคาเฟ่นะคะแล้วเผลอวางไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเดินห่างเขา เขาก็จะแจ้งเตือนเราในทันทีค่ะ อีกโหมดหนึ่งนะคะก็คือโหมดสูญหายนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถใส่ข้อมูลในกรณีฉุกเฉินได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราทำหูฟังสูญหายเนี่ย มันก็จะแสดงข้อมูลต่างๆ เพื่อให้คนที่พบหูฟังของเราเนี่ยสามารถติดต่อกลับมาหาเราเพื่อส่งหูฟังนี้คืนเราได้นะคะ โดยสามารถใส่ข้อมูลข้อความฉุกเฉินเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็แจ้งเตือนให้เราทราบได้ด้วยเมื่อมีคนเนี่ยพบเห็นอุปกรณ์ของเราค่ะ แล้วก็มีการเปิดใช้งาน นอกจากนี้นะคะก็สามารถล็อกการเปิดใช้งานใหม่ได้ด้วยในกรณีที่เขาหยิบไปแล้วเขาเอาไปเลยเนี่ย เราก็สามารถล็อกผ่านในส่วนนี้ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับหูฟังจากทาง Samsung รุ่นใหม่อย่างตัว Samsung Galaxy Buds FE นะคะ ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะ เป็นหูฟังรุ่นใหม่ที่ต้องบอกว่าเชื่อมต่อง่าย ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของระยะเวลาการใช้งานได้ยาวนานนะคะ ดีไซน์สวยสวมใส่สบายนะคะ แล้วก็มีโหมดป้องกันการสูญหาย มีโหมดช่วยในเรื่องของการคุยโทรศัพท์หรือว่าการตัดเสียงรบกวนด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าเชื่อมต่อง่ายผ่านทางบลูทูธ 5.2 นะคะ แล้วก็ไม่ได้เชื่อมต่อได้แค่สมาร์ทโฟนอย่างเดียวเท่านั้น สามารถเชื่อมต่อร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ด้วย ซึ่งถ้าใครนะคะกำลังมองหาตัวหูฟังนะคะ ที่เป็นหูฟังแบบไร้สายเนี่ยมาใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่น่าสนใจนะคะสำหรับราคาที่เปิดตัวออกมานะคะ ก็จะอยู่ที่ 3,390 บาทนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบเนี่ยลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง Samsung ก็ได้นะคะ แอมเห็นเนี่ยเขามีโปรโมชั่นที่ซื้อแล้วแถมตัวเคสตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเคสก็น่ารักมากๆเลย หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังหาข้อมูลเพื่อที่จะซื้อหูฟังไร้สาย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลย ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้channel ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ